สวัสดีค่ะ คนวันพุธทุกคน วันนี้ดูดวงกันนะคะ 1-8 เดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไร โอ้โห ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย กดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ เสน่ห์แรงนะ ลึกลับซับซ้อนและดูน่าค้นหา เป็นคนที่มีพลังดึงดูดทางเพศสูง แล้วมันเป็นไพ่ไบเซ็กชวลระวังตัวดีๆ บางทีคุณอาจจะตกหลุมรักเพศเดียวกันก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนโสดนะ ความรักไม่มีถูกไม่มีผิด ความรักไม่มีเพศ คุณอาจจะตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งก็ได้ ไม่ว่าจะเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้าม เรื่องของความรักสำหรับคนโสดแฮปปี้มีความสุข แต่คุณต้องระมัดระวังรักลับๆนะ มันมีคำว่าแต่นะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดวงเมียน้อย เป็นไพ่รักลับๆ หรือเป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ดังนั้นก่อนที่คุณจะเปิดใจ ก่อนที่คุณจะให้ใจ คุณดูดีๆ คนคนนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า คุณจะชอบใครเพศไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่คุณต้องไม่หลงรักคนที่มีเจ้าของ เพราะท้ายที่สุดคุณจะมีทุกข์ แล้วคุณจะไม่มีความสุขกับการที่คุณต้องอยู่ในมุมลับๆ หรือเป็นเงามืดของใครสักคน นี่คือคำเตือนสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ควรวางแผนอนาคตร่วมกันนะ เพราะว่าการที่กางแผนที่ร่วมกันที่รักเราจะทำอะไรยังไงไปในทิศทางไหนวางแผนการแต่งงานวางแผนการมีลูกควรชัดเจน ควรเปิดเผย เพราะช่วงนี้นะ คนวันพุธเนี่ยมันจะมีปัญหารักซ้อนปัญหามือที่3มีเมียแล้วก็จะเอามีผัวแล้วก็จะเข้ามา คือคนที่เขาเข้ามาหาคุณนะเขาไม่สนใจนะว่าคุณมีคู่หรือยังไงคือจะเอาอะเขาอยากได้เขาก็จะพุ่งเข้าหาคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่ยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ หรืออาจจะเป็นแฟนของคุณภรรยาของคุณสามีของคุณก็ได้ ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าหาต้องระมัดระวังรักลับๆต้องระมัดระวังปัญหารักซ้อนและมือที่3เพราะว่า <coughs> ช่วงเนี้ย มันเหมือนมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ดูดีๆนะคะ สำหรับเรื่องเงินไม่ได้แย่เลย วางแผนกู้เงินอะไรไว้ กู้ได้ กู้ผ่าน เงินกู้มาแบบว่า ก็มาตามนั้นอะอยากได้ก็ได้ อยากกู้สำเร็จ จะกู้ซื้อบ้านซื้อรถ หรือวางแผนธุรกิจอะไรยังไง กู้ได้ กู้ผ่านธุรกิจธุรกรรมดี มีเรื่องของการได้รับผลประโยชน์จากคำพูดและการเจรจา เพราะมันมีไพ่การปรึกษาหารือ ได้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ แลกเปลี่ยนทัศนคติหรือการพูดคุยแล้วตัวคุณเองได้รับความน่าเชื่อถือ ได้รับความไว้วางใจ ใครทำมาค้าขายจะมีลูกค้าเก่าๆ กลับมาสั่งออเดอร์ กลับมาสั่งของเพิ่มเติม ส่วนในเรื่องของการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จและก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้เป็นหัวหน้างาน มองการไกลมีวิสัยทัศน์และขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง ข้อเสียก็คือบางทีคุณลังเลโลเลไม่แน่ใจ เป็นคนครึ่งๆกลางๆแล้วก็ช่วงเนี้ยทำอะไรทำไม่สุดแล้วที่สังเกตพฤติกรรมของคนวันพุธก็คือช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่ายจะซ้ายก็ไม่ซ้ายจะขวาก็ไม่ขวาความลังเลและความโลเลนี่แหละจะเป็นอุปสรรคการเงินโดยรวมดีมากไม่ได้แย่เลยแต่ ใช้เงินเปลืองใช้เงินเก่ง สัญลักษณ์ของไพ่งานเนี่ยมันสร้างเงินสร้างรายได้แล้วมันจะมีเรื่องของ ไม่ใช่แค่เรื่องงานมีดวงอุปถัมภ์ด้วยแต่คุณได้เงินมาง่ายหมดง่ายได้เงินมาไวหมดไวงานก็ดีเงินก็ดีหรือแม้แต่คนอุปถัมภ์ก็ดีรายได้มา 2-3 ทางนะแต่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเก็บเงินไม่อยู่ได้เงินมาง่ายหมดง่ายได้เงินมาไวหมดไวบริหารจัดการการเงินให้ดีอาชีพที่โดดเด่นคืออาชีพเซลล์อาชีพค้าขายพริตตี้ PR เลขานุการหรืองานที่เกี่ยวกับธุรการและการเงินค่อนข้างโดดเด่นช่วงนี้แล้วตัวคุณเองมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามเลขมงคลคือเลข2และเลข3สีมงคลคือสีฟ้าช่วงนี้เซนส์ค่อนข้างแม่นลางสังหรณ์แม่นใครจะกินเจเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับพระโพธิสัตว์กวนอิมก็สามารถทำได้หรือสายแขกใครที่นับถือองค์พระแม่อุมาเทวีก็ช่วงนี้งดทานเนื้อสัตว์ใหญ่งดทานเนื้อวัวเป็นการ เสริมดวงให้กับตัวเองนะแล้วก็ช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกไปทำอะไรจะได้ประโยชน์หรือได้เงินได้งานจากคำพูดและการเจรจารวมไปถึงเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามงานสำเร็จงานก้าวหน้าเพราะฉะนั้นอย่ากังวลอย่าสับสนอย่าลังเลหรือทำอะไรครึ่งๆกลางๆเพราะบางทีช่วงเนี้ยคนวันพุธเข้าใจยากแม้แต่คุณยังไม่เข้าใจตัวเองและอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนเหมือนคนเป็นไบโพล่าระมัดระวังช่องท้องมดลูกรังไข่หรือปัญหาที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์คุณผู้ชายระมัดระวังเรื่องของโรคตับแล้วก็โรคไตให้ดีถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น1คำถาม39 บาทค่ะ